โอเคครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม F19 นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปกู้รถนะครับเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้พาท่านผู้ชมเนี่ยเอารถพ่วงไปขนทรายนะครับแล้วก็ขากลับเนี่ยเกิดหลงทางนะฮะแล้วก็รถผมเนี่ยมันไปติดอยู่ในป่านะครับตอนนี้แล้วก็คลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้เอาอุปกรณ์ไปด้วยนะฮะก็เลยไม่ได้กู้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมากู้ในคลิปนี้แหละนะครับผมโอเคครับอันดับแรกเนี่ยผมจะให้น้อยเกมเนี่ยขับหัวลากเนี่ยเอารถคันแดงๆเนี่ยไปส่งผมอยู่ที่ตรงที่มันรถติดนะครับผมเกมไปถูกหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่พาพี่ไปติดอีกนะ
ไม่ติดที่ไม่ติดบอกเลยว่ารถคันนี้แรงมาก แค่ดู
ไม่เป็นไรรถด้านหลังเนี่ยก็เป็นรถลากถ้าติดนี้เดี๋ยวลากเลย
แค่ล้อก็กินขาดแล้วพี่ผมบอกเลยรถคันนี้
ไปปาดหน้ารถเขาเกมปั๊มอู้
โอ
เรีย้บร้อยอู้ยอุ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 ้ย
พี่ไป ไปไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยโอ้ทุกคนลอยโคตรสูงเลย
มันลงมาแล้วพี่มันลงมายังพี่
รถอะไรเดี๋ยวพี่กำลังตีลังกาหมุนเนี่ยกำลังตกลงไปเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้
โอ้อยู่ตรงเอาอยู่ดีก็เอาพี่
บึมโอ้เรียบร้อย
ไม้เราอยู่ตรงนั้นเลยพี่เดี๋ยวผมถึงพี่ไม้ไม่ได้ปิด NPC ครับผมพี่ก็รู้ว่าบอทเกมนี้มันโง่พี่
อะไรโหแล้วเกมขับรถไม่ดูเลยอ่ะ
ผมก็นึกว่าพี่ปิดบอทอะไรพี่ไม้อยู่ตรงไหนพี่กำลังไป
เนี่ยพี่ขึ้นสวรรค์ไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
พี่ไม้โอ้โหร่วงอยู่ตรงนั้นนอนอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะมาพี่ไม้มาลงมาพี่ผมอยู่ข้างหน้าโรงงานนี่ละ
โอ้ เอาหางเอาบันไดลงเดี๋ยวพี่เอารถขึ้นโอ้
เออผม
ขึ้นสวรรค์ชั้น7เลยอ่ะโอ้โห
เปิดมาก็ได้คอนเทนต์แล้วทุกคน
<laughs>
<laughs> แล้วประเด็นคือเราอยู่ ผิดเลนด้วยไง
เอารอแป๊บเก็บเดินหน้าไปอีก เก็บเดินหน้าไปเลยเดินหน้าไปเลยเดินหน้าเดินหน้า
แป๊บนึงนะพี่ ผมอยู่ผิดเลนพี่ผมอยู่ผิดเลน รถมันมา
นั่นแหละนั่นแหละ
เออนั่นแหละไป้เลย
เอ ยพี่น้อยเกมนี่ให้พี่น้อยเกมขับรถให้นี้บ่ได้เรื่องเลยนะพี่น้อยเกมนะ
เฮ้ย <laughs> ได้เรื่องสิพี่ได้เรื่องพังนะ
ได้เรื่องเลยอ่ะได้เรื่องของจริงอ่ะ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ไม่เอาเหมือนเมื่อกี้อีกนะ
ได้พี่ไม่มีแล้วมันไม่มีแล้วพี่
โอเคครับไปเลย ไป
รับหน่อยครับผมเอ้า
เอ้าพี่ลงรถทำไมเดี๋ยว
<laughs> พี่มานั่งหน้ารถกับผมมาพี่ปลอดภัยอยู่แล้วพี่โอ้โห
ไม่เดี๋ยวเป็นอะไรมาเดี๋ยวพี่จะได้สละเรือทันไง
อือ
เบาลูกพี่เบา
เอาไม่ได้พี่
ลูกพี่ซิ่งจังเลยอ่ะ
รถหนักเมาไม่ได้ครับผม
<laughs> เดี๋ยวติดใช่ไหม
เวท เอานะพี่เดี๋ยวติดแน่นอนพี่เพราะว่า
หลบได้หน่อยหลบได้หลบนะโอ้เบาครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ล้อมัน <laughs>
เราเกมเมาหรือเปล่าครับเนี่ย
พี่ต้องก็ ไม่ได้เมาพี่ไม่ได้เมา ผมไม่ได้เมาจริงๆนะเออ
เบาลูกพี่เบาเบาลูกพี่เบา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 
ได้อยู่ ได้อยู่พี่ไม่ได้อยู่
โอ้ลูกพี่
รถอยู่ข้างหน้านี่เลย
เฮ้ยรถไม่หายว่ะโชคดีมากเลยอ่ะ
นี่ว่ารถจะหายแล้วเขามาแกะเป็นอะไร <laughs> แกะอะไรไปทีละชิ้นสองชิ้นอุ้ยไม้
เบรกเบรก เอ้ยเกมมาเกมลงไปทำไม <laughs> เรียบร้อยติดนั่น
ได้อยู่พี่ได้อยู่โอ๊ยได้อยู่ได้อยู่
ถอยถอยถอย
อ่ะ
เดี๋ยวพี่ลงก่อน
อ่ะพี่ลงก่อนเลยพี่ เดี๋ยวพี่ต้องดึงผมอ่ะ
โอ้โหดูสภาพรถเรา โอ้ยถอยเหยียบโซ่
โอเคได้ครับได้โอ้
ไปเลยเดินหน้าไปเลยไปได้ปะน่ะ
ไปได้พี่ไม่ได้ไม่ได้โอ้ต้นไม้เศษไม้ ไม้ขวาง
โอ้ยลุยไปเลยเหรอเกมโอ้แน่นอนจริงอ่ะ
รถคันนี้เขาทำมาเพื่อลุยอยู่แล้วพี่ดูล้อดิโอ้โหดูโชคยนสูงขึ้น มาครับผมจอดไว้ตรงนี้นะ
โอเคครับเกมพี่ฝากต่อโซ่หน่อยกดตัว X นะ
ไป
อ้าวเก็บไปกด
ถอยมาถอยมา
<laughs> เก็บไปกดโดนรถพี่อ่ะ
ยังไม่ที่จับนะพี่
เกมเชื่อมเลย
ยังไม่ได้ครับผมยังไม่ได้โซ่มันอยู่นู่นน่ะใต้เออเดี๋ยวผมดึงโซ่
ไหน ไหนไหนเกมเราหลบพี่ก็ได้
อ๋อผมติดอ่ะพี่
นี่ต้องดึงโซ่ออกมา นี่แบบนี้แล้วก็กดตัว X เชื่อมโอเค
อ่าเรียบร้อยพี่มาเดี๋ยวพี่ไม้เหยียบ10 ล้อนะ
เดี๋ยวรอแป๊บนะ
รอโซ่มันตึงอะพี่ไม่งั้นเดี๋ยวกันชนหลุดนะ เฮ้ยโซ่ไม่ได้ต่อนี่พี่
ไหนเอาโซ่ไม่ได้ต่อเดี๋ยว
โซ่ไม่ได้ต่อ
<laughs> โซ่หลุด ถอยมาก่อน พอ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 เบาเบาเบาเอ้ยพอเบรกเบรกเบรก
เออ
อุ้ยโซ่มันเลื้อยไปอ่ะเหมือนงูเลยเกมอะไรวะเนี่ย
เออ
จริง
ชอบงูไหมพี่
เนี่ย อะไรเนี่ยโซ่โอ้ยเนาะ ดูมันไหลไปเลื้อยไปเหมือนงูเลยอ่ะทุกคน เออได้แล้วได้แล้วของจริงได้แล้วนี่ตอนเนี้ย มา
เอาผมอ่านะหนึ่งสองสาม
1 2 3
ผมดึงโค้งกลับนะ
โอเคเดี๋ยวพี่เลี้ยว
เอาพี่ถอดลูกทำไมอ่ะ
ไม่ลูกมันหลุดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เอาเกมไม่ดึงตรงไปก่อน
ดึงตรงไปก่อนนะพี่
ตรงนี้มันเป็นโคลนอ่ะ ใช่
เออ
โอ้โหล้อฟรีอะตอนเนี้ย
พี่ไม่ต้องเททรายออกนิดหน่อยพี่ต้องเททรายออกมานิดหน่อยนะ
โอ้โห
แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวกระชากนะ
เฮ้ยเบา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 
หนึ่งสองเออ
1 2 3
เอ้ย
เฮ้ยเกมเดี๋ยวว่าเดี๋ยวพี่เททรายออกก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเอาทรายใหม่ดีกว่าปะ
เททรายนิดหน่อยพี่เททรายนิดหน่อยพี่ออกหน่อยสักหน่อย เอาสักครึ่งหนึ่งพี่ อ่า
อ่ะเดี๋ยวลองดึงดู
เออ เอ้
ขึ้นไหม
ย ไม่ขยับเลยพี่เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้วไปไปไปตรงไปเลยตรงไปเลย
เออแล้วเอ้
โอ้รถไหลรถไหล
ย
มันจมโคลนอ่ะตอนเนี้ย ไปเกมโค้งไปเลยเกมโค้งไปเลย
เฮ้ย เอาไปไป
โค้งไปเลยโค้งไปเลย แล้วก็โค้งเกิ
เอ๋
นโค้งเกิน
เอ้ย
<laughs> สายสายสาย สายสายสาย
เออแล้วแต่ลูกกับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยเกมท่อนไม้เกมมันจะติดอีกนะ <laughs> ไม่ยกออกก่อนเหรอ
ไปได้พี่ไปได้ไปได้ไปได้พี่ไปได้
โอ้ยได้อย่างเดียวเลยอ่ะดูดิรถเราอะดิไปไม่ได้เดี๋ยวเกมมันติดท่อนไม้
ไปหนึ่งพี่ ท่อนไม้ ไปหนึ่งนะพี่
รถมันทับอยู่เปล่า
เอามันลอดไปใต้รถละ ไม่เป็นไรครับผม
เกมลากได้ไหม
เออ
เออ
<laughs> ไม่เป็นไรครับผมพี่ช่วยได้ครับผม
ได้อยู่เกมอ้าวมาติดท่อนไม้ด้านหลังเกม
เอา เอาเอาพี่
เอาพอได้แหละ
ไอ
ได้แหละเกมเดินหน้าไปเลย
้
เดินหน้าไปเลย
อัง
เอารถดับเดี๋ยวไปดูรถดับรถดับ
เอาพี่ไม้ดับ เออ
รถดับ
เออพี่เดี๋ยวผมเก็บท่อนไม้ก่อน
<laughs>
เอาไม้อยู่ดีก็จับไม่ได้เฉยเลยช่างเลย
อ่ะเอาเกมรถดับ
เอาผมขึ้นรถแล้วพี่ดับ
ไป
ไปเลย
หนึ่งสองสาม ไปเดินหน้าไปของเกมก็ติดท่อนไม้อยู่นะดับ <laughs> พี่บอกให้เอาออกไม่เอาออก
ติดท่อนไหนผมยังไม่ติดพี่ผมล้อมันติดร่องล้อจมโคลนพี่
เอาเหยียบท่อนไม้ไปแล้วอ่ะเรียบร้อยติดท่อนไม้ตอนเนี้ยเดี๋ยวเอาท่อนไม้ออกก่อนเดี๋ยว
ผม มันไม่ติดนะพี่
ติดเนี่ยของพี่มันติดอ่ะเกมเดินหน้าไปนะครับ
ผมไม่เห็นท่อนไม้นะพี่
ลากไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยลากไปเลย
เอ้ยได้ไหมพี่
ไม่ขึ้นอ่ะมันติดท่อนไม้จริงเดี๋ยวพี่ลงไปดึงออกก่อนดึงได้ไหมนี่
ท่อนไหนพี่ผมยังไม่เห็นเลยพี่
เนี่ยใต้ท้องรถพี่เนี่ยมันติดอยู่เนี่ย
ผมไม่เห็นนะ
เฮ้ยมันดึงไม่ได้อ่ะรถมันทับอยู่อ่ะ
ไม่เป็นไรพี่นี่ไงพี่ช่วยได้100%แล้ว
เดี๋ยวถอยก่อน โอ้ย <laughs> มันยังติดเหมือนเดิมเลยรถดับ
เอาพี่เอา
ไปเลยไปเลย
ได้แล้วพี่ได้แล้วอันนี้
เอาไปเลยยาวๆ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 ยาว
ไปแล้วครับผมเหยียบเต็มที่โอ้ล้อผมจมโคลนนะพี่
ๆเออ ไปไปไปยาวๆเลยยาวๆเลย ยาวๆเลย เออไปตรงนู้นเลยเกม
ไอ้ผม
ซ้ายซ้ายโค้งซ้ายไปเลย
ไปบนเนินเลยนะพี่
พอเบรกเบรก
เอาตรงถนนดีๆนี่เลยพี่
นั่นแหละ
เอ
เออตรงนี้แหละตรงนี้มันไม่มีโคลนละเดี๋ยวเกมไปเชื่อมเอาอันนั้นอ่ะ
อ่า
ไอ้อ้าวเกมกดยังไงอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
กดตัว X พี่ตอนรถในรถเลยครับ
เอาเหรอ เกมไม่ปลดโซ่ออกก่อนเหรอเพราะว่าเหลือตัวลูกอีกนะ
นี่ไงพี่เอาเรามาต่อดึงเอาได้ไหมพี่อ๋อต้องเอาตัวนี้ออกเลยใช่ไหมพี่
ใช่ไปเลยไปเลย
เอา เอารถไถติดพี่รถไถติด ติดต่อไม้เฉยเลยพี่
ติดอะไรล่ะ ติดต่อไม้เกม <laughs> ทางตรงกว้างไม่มาเนี่ยทางตรงเนี้ย
สายบุกครับพี่บุกเบิก
<laughs> นี่ไอ้พวกมันอยู่นี่โอ้เหยียบไปแล้วเรียบร้อยหัก
ต่อไม่ได้พี่
ได้ เฮ้ยมันต้องได้ดิ
ไม่ได้นะพี่
ไม่มันไม่ได้ดิเกมจอดไม่ตรงอ่ะ <laughs> มันจะได้ได้ไง
แล้วนะพี่
อ่ะเดี๋ยวพี่จับให้อ่ะ อ่ะนี่
ได้แล้ว
เออนั่นแหละ อ่ะโถแล้วบอกต่อไม่ได้
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวผมวนกลับไปทางเดิมดีกว่าเพราะว่าตอนนี้มีกองทรายอยู่พี่
ไหวไหมน่ะ
ไหวไหวพี่ไหว
<laughs>
โอ้โหระดับผมแล้ว เทออกสักหน่อย
น่ะ ติด อ่ะเทออกก็ได้
สักหน่อยพี่สักหน่อยเพราะมันเยอะเกินมันหนัก อ้าว
เกือบหมด <laughs> เกือบหมด
ไม่หมดพี่ไม่หมดไม่หมดครึ่งหนึ่งพี่เหลือ71%เดี๋ยวออกไป29%เองพี่
ไม่เป็นไรได้อยู่ เก็บอะได้เปล่า
รถติดพี่รถติดรถติดนิดหน่อยครับผม
ติด <laughs> ตัวเนี้ยมันเป็นโคลนอะน้ำมันขังอะ
ง่ายๆเลยนะทุกคนครับก็ดูแล้วจำมานำไปใช้นะทุกคนนะ เอ
จัดไปครับผม
๋ อ่าเสร็จแล้วทุกคนนี่เดี๋ยวเราจัดการเรื่องรถ
เอาเกมติดต้นไม้ติดต้นไม้ด้านหลังอ่ะได้อยู่
ไปที่ไหน
โอ้โหเอาเรื่องครับ โอ้ตรงนี้มันเป็นทางน้ำนี่หว่าเกม
ใช่เป็นทางน้ำประมาณว่าเป็นห้วยอะพี่มันไหล
เนี่ย ไม่น่ามันติดอะ
มาแล้วครับผมดึง
โซ่นี้เอากลับมาหนีเกม
ทิ้งไว้นี่แหละพี่ <laughs>
<laughs> ไม่ด้านหน้าเผื่อมันติดอีกไงเพราะว่าเราต้องลุยโคลนอีกนะนี่
เออ แล้วผมจะเอาไปยังไงเนี่ยสู้
ไม่เดี๋ยวพี่ปลดอันนี้ไว้ เดี๋ยวพี่ไปเชื่อมเอาเดี๋ยวพี่เอารถคันแดงขึ้นห่างรถเบรกเกมนะเดี๋ยวเกมนำพี่ไปเลย
ครับผม
หรือว่าจะให้พี่นำ
ผมไม่นำก็ได้พี่
โอเคครับ
โซ่นี่โซ่ไหลโซ่ไหล
โซ่ไปแล้วโซ่ไหลไปแล้ว โอเค
นั่นแหละ
อ่ะเกมเดินหน้ารถมาเลย
เดี๋ยวไปข้างหน้าเลย ไปข้างหน้าพี่ไม่งั้นเดี๋ยวติด
โอเคครับ
เนี่ยจะติดแล้วเนี่ยโอ้โหย
ได้ไหม
ไปได้ไปได้ได้พี่ได้
เฮ้ยนี่มันตัวแรงนี่หว่า
มาครับผม มาแล้วมาแล้ว
โอเค พี่ตั้งลำแป๊บ
ขึ้นแล้วมาแล้วครับมา
ลื่นนิดนึง โอเคครับผม
ร้าน
เดี๋ยวพี่มาเชื่อมเอาตัวลูกก่อน
โอเคครับผม เดี๋ยวผมขึ้นไปอยู่บนเนินก่อนนะพี่
โอเคครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวขึ้นไม่ไหว
เราไปด้วยเดี๋ยวไปพร้อมกันเผื่อรถติดจะได้ช่วยกัน
โอเคครับผม
เหมือนเมื่อวานไม่เอาแล้วนะ
ถ้าว่าถ้าว่า ถ้าว่าจะติดถ้าว่าจะติดผมว่ารถพี่น่าจะติดตรงหลุมโคลนอะนะ
พี่ว่าอยู่พี่กลัวตรงนั้นแหละไม่เป็นไรเรามีรถลาก
<laughs>
เกมดู หนักมากอ่ะทรายเปียกอ่ะ
นะครับผม ไม่มาแล้วเหยียบมาแล้วพี่อย่าชะลอความเร็วเด็ดขาดนะพี่พี่ลัดตรงนี้ไปเลยพี่ลัดทุ่งดอกไปเลย
ไม่เดี๋ยวไปตามเกมนั่นแหละ
โอ้มันไปยากนะพี่
เดี๋ยวเขาด่าไงไม่เดี๋ยวเขาด่าเอาไง
พี่มั่นใจป่ะ
<laughs> ได้เชื่อพี่ดิโอ
<laughs>
เกมอย่าทิ้งพี่ก็พอเกมชอบทิ้งพี่อ่ะเมื่อวานก็ทิ้ง
ความเร็วรถผมความเร็วรถผมมันไม่เยอะอะพี่เชื่อผมดิ
เกมทิ้งพี่เมื่อวานอ่ะรถพี่หลงป่าเลยติดด้วย
เมื่อวานถ้าหกล้อผมมัดโซ่มาผมว่าน่าจะได้ถึงพี่นะ อ๋อพี่ไม้หายละ เอาพี่ไม้หายใจเลยทุกคน
นี่พี่อยู่ด้านหลังนี่
อย่าบอกนะว่าติดอีกแล้วนะพี่ถ้าพี่ติดอีกก็วนกลับไปใหม่แล้วทุกคนนะ เราใกล้ถึงทางโค้งแล้วนะพี่
เฮ้ยพี่กำลังส่งความเร็วไปอยู่ตอนนี้อ่ะไม่กล้าเบรกเลยอ่ะ
เลี้ยวขวานะพี่นี่ต้องเลี้ยวขวานะถึงเจอตรงเนี้ย พี่ตรงไปพี่ได้ไปอ้อมนะพี่
เนี่ย
เนี่ยพี่ดูฝั่งขวาพี่มันจะเป็นซอยเล็กๆที่เรียกว่าร้าน
อ๋อ โอเคครับผม
ขอบไร่ทานตะวันพี่ โอ้พี่ไม้ส่งแรงมาแล้วทุกคน
อ่า หลบนะครับหลบนะครับ จมไปแล้วอ่ะตอนเนี้ย
ไปพี่ ไปได้อยู่ไปได้อยู่พี่ไม้แซงผมไม่ได้หรอก
เออ เออเกมอย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งทิ้งพี่ไป
ไม่ไหวแล้ว <laughs> พี่ไม้ไม่ไหวแล้วทุกคน
เออ เอาแล้วเกมอย่าเพิ่งทิ้งพี่ไปอย่าโถ
เดี๋ยวผมมารอนี่แถวๆกลางเนินนี่ พี่ไม้ต้องส่งความเร็วมาไงเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวถ้าพี่มาชนผมก็ความเร็วก็หายนะ
โอ้โหให้พี่สวนยังไงเนี่ยทางขึ้นเนินอ่ะตอนเนี้ย
พี่ต้องส่งแรงมา ส่งขึ้นไงพี่ถ้าผมจอดเมื่อกี้ถ้าพี่ชนก็เริ่มใหม่เลยนะ
ไอ้ตรงที่มันเป็นโคลนอ่ะเกมรอพี่ตรงนั้นแหละ
ใช่พี่นี่ผมรอเลยเนี่ยเอ้า รถไหล
โอ
อ่า
้ ยโคตรหนักเลยครับท่านผู้ชมหนักมากนะฮะ
ขึ้นไหวไหมพี่ขึ้น
ได้อยู่ได้อยู่
มายังพี่ พี่ไม้มาแล้วทุกคนเราเห็นพี่ไม้ละ <laughs>
นี่มันอยู่ขึ้น มันขึ้นอยู่กับฝีมืออะโถ
ขึ้นอยู่กับฝีมือ <laughs>
มาแล้วครับมาแล้วรอแป๊บพี่กำลังไป
พี่ไหลลงเนินมาไหลลงเนินมาทำความเร็วนะพี่
ไม่พี่จะหลบอยู่เพราะว่าตรงนี้เป็นโคลนอ่ะพี่จะเลี้ยวเข้าไอ้ตรงเนี่ย
เลี้ยวขวาพี่
เนี่ย <laughs> พี่ไม่ลงหรอก
เออเลี้ ยวขวามาเลี้ยวขวามา เดี๋ยวเราก็จะเจอหลุมแล้วพี่หลุมอยู่ข้างหน้าเรานี่เลย
<laughs> อะไรหลบได้พี่ก็หลบอ่ะ
ไปดีกว่า เฮ้ย หลุมข้างหน้านะครับผมอย่าชะลอความเร็วเด็ดขาดนะครับหลบได้หลบนะครับหลุมอ่ะ เออ
เกมอย่าเพิ่งไปนะเผื่อรถติด
เดี๋ยวผมไปรอเดี๋ยวผมไปรอทางที่มันพ้นจากหลุมหน่อยหลุมก่อนพี่เวลารถติดผมก็จะได้ไม่ต้องมาแซงกันทีหลังพี่
<laughs>
เนี่ย
วายวายวายอือหือ
ตรงขอบถนน ตรงขอบถนนใหญ่เนี่ย
อือหืออุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาแล้วมาแล้วพี่ไม้มาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราชะลออยู่บนถนนนะ
อืม เป็นไง
เดี๋ยวเราพี่ไม้บนถนน ไหวไหมพี่
ได้เปล่า ได้อยู่โอ้ตรงนี้ไม่มีที่หลบเลยอ่ะต้องลงอ่ะตรงเนี้ย
ลงเลยพี่ลงเลย
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ได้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 โอ้โห
โอ้โห
ไหวชิวครับไหวชิว
ได้อยู่ได้อยู่
เรารถไปจอดที่ฟาร์มแล้วเราขับหกล้อมาขนทรายอีกดับหนึ่งนะทุกคนนะ
โอเคเกมไปขนทรายเลย
โอเคครับผมเราผมเข้าไปจอดในฟาร์มก่อน เอ๊ะแน่นมาแล้ว เสียงแต่ก็เบามากเลยนะทุกคนนะรถเรา กว่าเอ้ นี่คือทรายที่เรียบแล้วนะทุกคนนะนี่ เห็นปะ
ใช่เปล่า
ใช่เรียบแล้วนะครับทุกคนที่ไม้เพิ่งทำไปเมื่อกี้นะครับผมก่อนเริ่มคลิป
<laughs> ฟาบโอ้ยเกือบเลย
มาครับตัวหล่อตัวตึงของเรา ฮีโน่ลูมิเนเตอร์ม่วงนะทุกคนนะหล่อๆเลยครับผม
มาประดวนเอ้ยไม่ใช่มาประเดิมสามชาติหน่อย
ผมเปลี่ยนแต่ใหม่ด้วยนะประเด็นอ่ะรถผมอ่ะ พี่ฟัง
<laughs> มาไม่ได้ยินเสียงแต่เลย
เออ เสียงแต่ช่างเอี่ยวครับทุกคน
<laughs> ไม่ได้ยินเลย
ของผม แต่
เดี๋ยวเราเทต่อจากเมื่อวานนะครับผม ก็คือตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเทตัวลูกก่อนแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ โอเคดับเลยนะครับผม
เอ้ย เราเข้าไปขนนะทุกคนทางนี้แหละ
เดี๋ยวรอน้อยเกมเอามาอีกรถหนึ่งนะฮะก็น่าจะสุดพอดีนะตรงนี้นะทุกคนเนี่ย
นี่
คิดว่าน่าจะสุดพอดี
เรา ต้องเหยียบส่งแล้วทุกคนนะตรงนี้ เราเคยเอาฮีโน่เรามาติดแล้วรอบหนึ่งละไม่กล้ามาติดรอบหนึ่งละ รอบนี้เราจะไม่ติดขาดแล้วทุกคนนะ เรารอตึงๆครับผม
โอเคเอาตัวแม่ไปเทครับทีนี้
เสียงโคตรลั่นเลยทุกคนรถเรา
เดี๋ยวพี่ขับรถ รถเกรดดินรอแล้วกันนะเกม
โอเคครับผมโอเคเราเลยเดี๋ยวผมไป โคตรลั่นเลยเสียงรถเรา แมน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 เลยทุกคน
อูเราเหลืออะไรอีกเนี่ยอูเราเนี่ยเหลือปลูกต้นไม้ อูเรา
ไป เอ้ยเกือบพุ่งลงน้ำแล้วทุกคนดูแต่หน้ารถ
โอเค เสร็จแล้ว
<laughs> เราผมสักครู่เกตเกเดอร์ตอนนี้ตักรอเลยอะทุกคน
เดี๋ยวพี่เกตดินรอเดี๋ยวพี่เกตดินรอ
รถตักเราตักรอละตักทรายรอแล้ว อ่า
สามตักก็เต็มแล้ววะน่ะรถเกมน่ะ
ใช่พี่ เออ เอาชนอีกแล้ว
มาด่วนๆเลยครับพี่น้อยเกม ด่วนๆเลยนะครับ ตั้งผานก่อนนะฮะ
โอ้ ทรายเปียกมันหนักนะทุกคนนะ
ไม่บอกจริงเหรอรถเกมอ่ะ
ไม่ไหวนะพี่วิ่งไม่ค่อยออกเลยพี่ถ้าติดคือติดเลยอะ
เฮ้ย เหรอ อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเฮ้ยอะไรเดี๋ยวโอ้โห
โอ้ยทุกคนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราจอดจุดบุหรี่แป๊บนึงนะทุกคนนะ
อะไรมีการจอดจุบุรีด้วย
ก็ธรรมดาครับคนขับหกล้อทุกคนก็จะมีแบบว่าแอคข้ามบุหรี่อะข้างหนึ่งเปิดกระจกฝั่งหนึ่ง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมรถพี่มันเอียงวะเอ้ยไม่ใช่พี่เกตเอียงนะเนี่ยโอ้อะไรวะ เฮ้ยไม่ได้แล้ว
หล่อๆเลยนะทุกคนนะ
พี่ทำผิดอ่ะ
โอ้ตายแล้ว ต้องแก้งานไหมพี่
เดี๋ยวพี่เกตกลับมา
ดีกว่าทุกคน
พอดีอ่ะรถเกมมาเทอ่ะก็น่าจะเต็มพอดี
เสียงรถผมโอ้โหออกตัวแบบโคตรอืดอะพี่เอาทางไหนอะ เอาหลงทางแล้ว โอเคครับถูกทางอยู่นะ โอ้ดูทางดิครับโชคเราไม่หักก็บุญขนาดไหนแล้ว
เฮ้ยทำไมทรายมันเกรดยากกว่าไอ้ดินอะ
มันเป็นทรายเปียกไงพี่
ดินมันเกรดง่ายกว่านะ
ทรายเปียกมันติดใบผ่านไงพี่
ไม่เนี่ยมันเกรดไม่เสมออ่ะพี่ว่าดินมันยังเกรดง่ายกว่านะเนี่ย จริง
เออ
เนี่ยมันเกรดแบบถ้าตั้งผ่านลึกปุ๊บคือมันกินเนื้อทรายไปเยอะเลยอ่ะ เกรดไม่ดีอ่ะ
ทรายมาติดกันเป็นก้อนนะโอ้โหอุ้ยอุ้ยหลุมหลุมอุ้ยจะติดจะติดจะติด จะติดอุ้ยหลบหลบหลบครับทุกคนอุ้ย ล้อผมจมโคลนไปแล้วล้อหลังผมจมโคลนไปแล้วได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหหลุม โคตรหลุมมาทุกคนนะ
เฮ้ยทำไมมันเกรดไม่ดีเลยอะ อะไรวะ
ตายแล้วทุกคน รถเกรดเดอร์พังนะทุกคนนะ
ไม่มันไม่ได้พังแต่ว่ามันเกรดไม่เรียบเหมือนตอนที่พี่เกรดดินอะ ตอนที่พี่เกรดดินอะมันเกรดดีกว่านี้นะเนี่ยแต่ว่าอันเนี้ยเกรดปุ๊บทรายไปมั่วซั่วหมดเลยอะดูดิ
อันนี้มัน
อะไรไม่รู้อะ
อันนี้มันเป็นทรายเปียกไงพี่ ทรายเปียกเป็นแบบนี้แหละพี่
เฮ้ยดูดิเอ้า อะไรวะ
ไปตรงไหนครับผม
เกมเทตรงที่มันแบบขาดขาดเกินเกินอะเกมเทเลยเกมเทลากยาวไปเลยนั่นแหละยาวเลยนะยาวไปเลย เหมือนทรายไม่ลงเลยอะ <laughs> ลงว่า
ลงอยู่พี่ลงอยู่ ลงทีละนิดทีละหน่อยครับผม เสร็จแล้ว
รถบดประจำที่ครับรถบดมาเลยมาเลย
เดี๋ยวเราดัมทิ้งไว้ก่อนนะทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเราล้างออกทีหลัง ให้พนักงานอู่พี่ไม้ล้างเอาเราขี้เกียจครับผม <laughs>
โอ้โหเกะยากนิดนึงนะ
ไป
ตั้งผ่านลึกก็ไม่ดีอะดูดิเอ้ยมันทำไมมันกินเนื้อทรายเป็นมั่วซั่วเลยวะเออ
ขนาดรถบดยังเหยียบไม่ได้เลยพี่
มันเกะยากมากเลยนะ
แหม
เนี่ย
รถเหยียบยังไม่ลงนะพี่ไซเนี่ย
ทรายอะไรวะเนี่ย เออ แปลกๆแฮะ
เป็นไซเปียกพี่
เกรดไม่ดีเลยอะลองเอารถไถมาดันดีไหม
อ่า ป้า
แต่ว่าถ้าเป็นดินอะมันจะเรียบกริบเลยนะที่เท่าที่พี่เคยเล่นอะเท่าที่พี่เคยเกรดอะ แต่นี่คือแบบพังไปเลยอะโอ้ยเนาะ เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะ
มันเหยียบไม่ลงเลยพี่ตอนนี้
ไม่ได้อยู่ได้อยู่ เอาอะไรเดีย เอาสักอย่างดิละเกตเนี่ย
ตายแล้วพี่ไม้เครียดถ้าทุกคนเส้นเลือดปูดละ
<laughs> เส้นเลือดปูดแล้วอ่ะตอนเนี้ย
<laughs> พี่ไม้ตอนนี้เมฟ
yes K
ตอนนี้ <laughs> ดูเขาถอยด้วยความเร็วสูง
<laughs> รุนแรงครับช่วงนี้
พี่ไม้ใช้เกียร์ พี่ไม้ใช้เกียร์อะไรถอยอะพี่
<laughs> รุนแรงครับโอ้หัวร้อนแล้ว หัวร้อนกับรถเกรดแล้วอ่ะ
เส้นเลือดปูดอะพี่ <laughs>
ดิมันจะเรียบก็ไม่เรียบสักทีอ่ะ
ต้องเรียกจังหวะนี้ต้องเรียกบางปามาอะไรพี่ แล้วพี่ไม้ตามไปนู่นนะ
เฮ้ยได้อยู่นะเกมได้อยู่ ถึงจะพังหน่อยก็ช่างมันเถอะ ยึดแค่พังกว่าเดิมอีก
เหยียบ เหยียบให้เละเลย แอน
อะไรเนี่ย <laughs> เอ้ยเดี๋ยวพี่เกตฝั่งนี้มาก็น่าจะได้แล้วแหละเนี่ยเดี๋ยวพี่ตั้งผ่านลึกๆเกตขึ้นมาเลย นี่ประมาณนี้แล้วก็ตั้งผ่านเอียงแบบนี้เดี๋ยวเกมดูนะ พี่เกตขึ้นไปนะ
เจเลย
เหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิมเลย
เฮ้ยมันแค่ขยับจากด้านข้างขึ้นไปกองกันอยู่ข้างบนเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่ว่าพี่ผิดสูตรอ่ะพี่ต้องตั้งผ่านให้มัน ลึกกว่านี้
รอครับรอเกรเดอร์ครับผมรอเกรเดอร์จัดการให้เสร็จนะทุกคนนะ
มารอบนี้ได้แน่นอนเฮ้ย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 พัง เออนี่
ไปแล้วทุกคน
ความกระเดิมอีกโอเคเอาเท่านี้แหละนะทุกคนนะขี้เกียจแล้ว <laughs> อะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวเราเข้ามาเก็บงานนะโถผมจะมาเก็บงานอยู่เดี๋ยวผมจะมาปลูกต้นไม้อยู่ครับทุกคนเดี๋ยวผมต้องไปเอา
เออ ไปกับ
ขี้หมูอะไรมาใส่ต้นไม้อีกเนี่ยโอ้ผมต้องดีที่สุดอะบอกเลยเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนละกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าละกันนะครับ